เฮ้ย อ้าวอ้าว สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ที่งานบุญเกษตรวิสัยครั้งที่1ครับ เอาเจ้าภาพครับเสี่ยบี ทีเวลดัมซิ่ง คราวนี้เลยดิ
3 เที่ยวร้อยบ่ครับเต็มครับผมผู้ใดต้องการกะ สั่งได้ เฮ็ดดี กินกะเอาไปจอดซะก่อนครับผมจังลงม่วนซะก่อน
เอาเข้าสนามเลยเข้าสนามเลย
กินต้มไก่ซะก่อน
เนี่ยเข้านี่เลยดิ ครับเข้าสนามเลย ใช่ถ้างั้นมันไม่มีที่จอดหรอก เอาไปฝั่งนู้นเหรอ เอาทำไมไม่เข้าเนี่ย ไปฝั่งนู้นก็เต็มฝั่งนู้นอ่ะ น้ำฝนดำซิ่งครับ เข้านี่แล้วหนึ่ง โอ้ ไม่ใช่เข้าสนามบ่ โอ้โห อ่ะจอดข้างๆก่อนครับ โอ้ แต่ โอ้ เบิ้ลตัดหน่อยเบิ้ลตัดหน่อย แพ้ โอ้เต็มโรงเรียนแล้วอ่ะ เอาละเทคันแรกครับ โอ้ไม่ตัดเลยอ่ะ อย่าลงนี่เด้อ เอาถมนี่เลยบ่ น้ำไหลยังไงอ่ะ พอ พอพอ เทคันแรกครับ อู้ เอา จัดหน่อยจัดหน่อย โอ้ อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว โอ้ เอาจนได้ เย้
บีเอ็มคนนะ
โอ้โห BM มา BM สวนมาพอดีเลย ดินกระเด็นใส่เขาไม่ได้ด้วยนะฝนดำซิ่งครับคิวต่อไป <laughs> ของแท้ยโสครับ นี่น้ำฝนขับเองเลย สุดเลยสุดเลย ตัวท็อปยโสครับ อีก เทคันที่สองครับ แน่นอนแน่นอน เอาคันต่อไปครับ คันต่อไปครับคันที่สาม
เดี๋ยวรอ
มีนาเจริญทรัพย์ อ้าว โอ้ โหเสียงโอ้โห ป๊าด เฮ้ย เรียบร้อย
เทหายเลยนะคะ ไม่ใช่ดินนะคะแต่เป็นล้อ
เอายกได้ครับ
รถไถไฟวงเลยล้อ
โอ้โห โอ้ แรงจัด <laughs> โอ้โหเสียงถอยเขาแบบ แหม
นึกว่าของเราจะคันเดียวซะแล้ว
โอ้โหเนี่ยมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว
ว่าจะเอาโทรศัพท์ให้
โอเค เบอร์หน่อยเบอร์หน่อย โอ้รถพ่วงมาครับ พี่ใหญ่มาแล้ว โอ้หมอใหญ่ซะด้วย คันต่อไปครับ โอ้โหคลื่น คุยครับ โอ้โห อย่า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  โอ้โห โย่